อ่าโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ผมที่เกม Genshin Impact นะครับผมอ่า แล้วก็อยู่ผมคนเดิมนะครับผม เอ็ม วี วัน เนาะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดในส่วนของตู้กาช่า รีรันดีกว่านะครับผมก็เป็นตัวของ Hu Tao เนาะแล้วก็ผมว่าจะเปิดอาวุธด้วยนะถ้าไพมอนเจมมันเหลือเหลือหรือว่าอาจจะเปิด Yelan เพิ่มก็ได้นะครับผมนะก็ อยากได้ด้วยแหละนะครับผมสองตัวนี้นะครับผมพร้อมกับอาวุธก็หวังว่าจะได้แล้วกันนะครับผมก็เพื่อนๆก็ช่วย อ่าอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะครับก็ช่วยลุ้นไปดูพร้อมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมโอเคไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูกันนะครับผมผมขอชี้แจงนิดหน่อยแล้วกันนะที่ห่างเหินกันไปนานเลยพอสมควรนะครับผมประมาณน่าจะสองอาทิตย์เห็นจะได้นะครับผมโอ้โห นั่นแหละก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่เนาะก็เลยไม่ได้แบบตัดต่อคลิปแต่ว่าอัดอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ตัดต่อสักทีนะนาเรนเจอร์นะครับผม <laughs> เออนะครับผมก็เลยเออก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมนะมัน ไม่ไหวจริงๆนะมันไม่ว่างจริงนะครับผมแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมก็ ว่างวันไหนผมก็จะทำวันนั้นก็แล้วกันนะครับผมผมจะพยายามทำให้ได้อ่ามากๆที่สุดแล้วกันนะครับผมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ฮะ อ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมพูดชี้แจงนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมจะเปิดได้มากน้อยเพียงไหนนะครับผมไป โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันอีกรอบนะครับผมก็ มาเดี๋ยวเราก็จะมาเปิด ในส่วนของตู้เลยดีกว่านะครับผมน้อง Hu Tao เนาะน้อง Hu Tao เนี่ยผมมีเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมเหลือแค่หาตัวของอ่า ซี หนึ่ง นะครับผมนี่เลยนะครับผมนะ เรานั่งอยู่ตรง <laughs> นี้นะครับผมร้านกับข้าวนะโอเคนะครับผมนี่เลยนะครับผมตู้นะครับผมรีรันนะฮะมีทั้ง Yelan แล้วก็ Hu Tao เนาะซึ่งเราก็อยากจะเปิด อ่า Hu Tao ก่อนนะนะครับผมแต่ว่าก็เราอยากได้อาวุธ <laughs> เออใจจริงเราอยากใจจริงเราอยากแบบว่าอยากได้อาวุธก่อนนะผมนี่เป็นอาวุธของน้องนะครับผม นะครับนี่เลยอ่าแล้วก็ไพมอนเจก็มีเยอะด้วยนะครับผมนี่มีประมาณสามหมื่นนะครับผม สามหมื่นสองนะ ก็น่าจะเปิดได้มากกว่าสองร้อย สองร้อยโลนะครับผมไม่ก็เกือบเกือบประมาณนี้นะครับผมก็ อ่า ใช่ไหมอ่านี่สองร้อยห้าโลนะครับผมอ่าซื้อมาหน่อย โอเคนะครับผม มีอันดองไว้เหลืออยู่แล้ว แล้วก็ครบสิบเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไปนะครับผมผมเปิดไปประมาณสามสิบโลแล้วอันอันนี้ก็น่าจะประมาณสี่สิบนะครับผม โอเคก็ยังไม่ทองนะเอ้ยธนูนี้ว่ะ ก็ น่าจะขัดห้าแล้วป่ะ <laughs> ธนูเนี่ย <laughs> ผมได้ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับผมธนูอันเนี้ย ไปเปิดไปอีกครับผมอ่ะก็ยังไม่มานะครับผมโลที่หกสิบนะ อ่าเนียโรยออกมาแล้ว ใช่ป่ะผมพูดชื่อถึงไหมเนี่ย <laughs> เออ ตัวไหนแบบผมไม่ค่อยแบบอยากได้ผมไม่ค่อยจำนะ โอเค ออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้ว เจ็ดสิบโลมาครับผม หวังว่าจะไม่หลุดเลทนะ ขอเป็นหอกมาเลยได้หรือเปล่า <laughs> หอกของน้อง Hu Tao มาหน่อยนะ เอาฮึบ โอ้โหหอกอันนี้มา มาผมห้าดาว โอ้โหจะหลุดไหมเนี่ย ขอไม่หลุด ธนูอยู่ ธนูอยู่ ไม่หลุด อ่ะ ฮึบ โอ้ย ใจหายใจวิว มาเถอะ อ้าย เย้ โอเค เราสุ่มนายเรนเจอร์เกลือ แต่ว่าอันนี้เราไม่เกลือนะครับผม เราเปิดได้นะครับผม ในส่วนของอาวุธน้อง Hu Tao นะฮะ อ่า คืออาวุธประจำตัวของน้องแกนั่นแหละนะครับผม ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อยากได้นานแล้วนะครับผม แต่ก็เพิ่งมีไพมอนเจมมาเปิดนะครับผม นี่เลยนะครับผม อ่า ถือว่าดีเลยเชียวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิด อ่า น่าจะเปิดอันนี้ดีกว่านะ เปิดเออเปิดในส่วนของตัว Hu Tao ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่า มีตอนเท่าไหร่ มี ร้อยแปดสิบเอ็ด เปิดได้การันตีสองรอบ หวังว่าจะไม่หลุด rate แล้วกัน ถ้าไม่หลุด rate ผมจะเปิด Yelan ได้นะครับผม ถ้าหลุด rate ก็โอ้โห น่าจะได้แค่ Hu Tao เนาะ อ่า ในตัวของ ซี หนึ่ง นะครับผม ซี หนึ่ง เนี่ยถามว่ามันดีไหมหรือมันดียังไงเนี่ย ก็มันดีตรงที่ ผมว่ามันก็ดีนะ มันดีตรงที่ อ่า ใช้ อ่า ค่า stamina หรือ อ่า ค่า อ่า พลังนี่แหละ ชาร์จโจมตีเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้พลังงานนะครับผม เออ มันก็ชาร์จโจมตีได้แบบ ประหยัดค่าพลังงานนั่นแหละนะครับผม อ่า ก็ถือว่ามันดีพอสมควรเลยนะ ซี หนึ่ง ใครมีที่มันแบบ ใครมี ซี หนึ่ง เนี่ย ก็จะเล่นแบบง่ายขึ้น แล้วก็น่าจะรู้สึกแบบมันขึ้นอะ <laughs> เวลาตีชาร์จโจมตีอะไรเงี้ย แรงขึ้นแน่นอนนะครับผม อ่ะ แล้วผมก็น่าจะแรงขึ้นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าผมได้อาวุธมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้บ้างหรือเปล่านะ ได้แบบไม่หลุดเลยนะ อ่ะ สิบโลแรกก็ยังไม่ได้นะครับผม มา ยังเกลืออยู่นะครับผม เอ่อ อาเจ๊เป่ยโตเนี่ยเราเป็น ซี หก แล้วนะ <laughs> แต่ว่าเรายังไม่ได้ปั้นเล่น อ่ะ ยี่สิบ ยังไม่ได้นะครับผม น้อยๆเราก็ ซี หก เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ สามสิบ ก็ยังไม่มานะครับผม อ่า ต่อไปครับผม สี่สิบ หวังว่าจะมาเร็วๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะ โอ้ย ยังไม่มา สีม่วงอยู่ โอเค โอเคนะครับผม อ่ะ ห้าสิบ ใช่ไหม นับ ถูกไหมเนี่ย ไม่ได้จดไว้ซะด้วยสิ <laughs> เปิดไปผม อ่ะ รอบที่หกสิบ คือแน่นอนอยู่แล้วล่ะ มันต้องเอาให้ได้นะครับผม เพราะว่ามาเปิดขนาดนี้แล้ว <laughs> อ่ะ เจ็ดสิบ ได้บ้างไหม ออกที่เถอะ ออก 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 ไม่ออกว่ะ ใช่ไหมผมนับถึงไหมเนี่ย <laughs> นับถึงปะเนี่ย ฮัลโหล อ่ะ เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผม ลืมแล้ว แต่ก็ อ่ะ สีทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม หวังว่าจะไม่หลุดเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> มาหน่อยแล้วกัน ฮึบ ยังอยู่ ยัง อ้าว มาแล้ว โอ้โห โอเค อ่า ดีมากเลยนะครับผม อ่ะ ก็ อื้อหือ ได้ ซี หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ อ่า ไปหาอัพแล้วกันนะครับผม อืม เราก็จะโหดขึ้นแน่นอนแล้ว แล้วเนาะ ไอดีของเรานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิด Yelan แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะมีเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบ โลใช่ไหม นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ มา เปิดกันเลยดีกว่านะครับผม ก็หวังว่าจะได้ง่ายๆหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ไม่หลุดเรทเนาะ โอเค ก็มีอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง อันนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งโลเนาะ ที่เราสามารถจะเปิดได้นะครับผม เราก็ได้จะเปิดหมดอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็แลกได้ สามสิบ อัน ส่วนนี้ก็แลกไปเรียบร้อยแล้ว อือฮึ อ่ะ เปิด Yelan เลยดีกว่านะครับผม ก็จะเอามาช่วยให้กับแบบนี่แหละนะครับผม Hu Tao เนาะ ถ้าเราเปิดได้นะครับผมก็จะได้เล่นคู่กันแน่นอนนะครับผม โอเคนายน้อยมา นะ <laughs> ครับผม นายน้อยซิง นายซอย ทุย นายน้อยผมน่าจะซิงหกเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม โอเค เปิดไปครับผม เรื่อยๆเลยนะฮะ อ่ะ รอบนี้ อ้าว มาแล้ว อื้อหือ หวังว่าจะไม่หลุดเลทนะ <laughs> ไม่หลุดเลทหน่อย ขอแบบไม่เกลือ จะได้หรือเปล่า ฮึบ เอ้า ปะโถหลุดเลท <laughs> โอ้ พระเจ้า ถ้าตัวของทานาริมาเนี่ยก็เป็นตัวธาตุไม้หลุดเลทมาเนาะ <laughs> เออ ก็เรียบร้อยนะครับผม ยังไม่ได้นะตัวของ Yelan โอ้โห ได้ตัวของนี้มาแทนนะครับผม ก็อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผม ได้มาก็โอเคนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่มีน้องแกนะฮะ เรียบร้อยละ <laughs> อ่ะ อันแรก สิบโล มาง่ายๆเลยไหม อันที่สอง ยี่สิบ มาหรือเปล่า ปุ๊บ โอ้ โชคดีไม่ ไม่โชคดีเลย สามสิบหน่อย จะโชคดีแบบได้เร็วๆไหมเนี่ย รอบนี้คือการันตีนะ อ่า ถ้าถึง แปดสิบ ก็โอ้โห สวย สวยซับสวยซ้อนเหลือเกิน ไม่อยากให้ถึง แปดสิบ นะ อืม ต่อไป สี่สิบ ขอร้อง ขอร้อง อย่าให้ถึงเลย ปั๊บ โอ้โห ยังสีม่วงอยู่ อ่ะ เปิดไป เปิดไปครับผม ห้าสิบ ห้าสิบมาไหม โอ้ ไม่มา ยังไม่มานะครับผม อ่ะ หกสิบ โอ้โห จะการันตีเลยไหมเนี่ย น่าจะการันตีเลยหรือเปล่า ก็โชคดีอยู่นะที่มัน อันนี้เยอะอยู่นะครับผม อ่า Primogem เยอะเนาะ โอเค โอ้โห เหลืออยู่นิดเดียวแล้ว <laughs> อ่ะ รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะ อ่ะมา มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้คือเป็นแบบการันตีแล้วนะ อ่า ก็แบบได้แน่นอนนะครับผม ตัว ตัวละครหน้าตู้นะครับผม <coughs> ไม่หลุด rate แล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็หลุด rate ไปแล้ว <laughs> อ่ะ ลุ้นกันนะครับผม นี่ อ้าว ยังยังยัง นี่เรียบร้อยนะครับผม ได้มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เล่นคู่กันกับน้อง Hu Tao ของเราเนาะ อ่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ส่วน ซี หนึ่ง ซี สอง อะไรเนี่ย ค่อยมาหา rerun อีกรอบแล้วก็มาเก็บอีกรอบแล้วกัน อันนี้แลกได้สี่สิบอันแล้วเนาะ อ่า อันนี้ก็อ่ะแลกมาเลยแล้วกัน เห็นแล้วมันคาใจคาตาเหลือเกิน โอเค แล้วเหลือแลกได้หนึ่งลูกอ่ะ แต่ก็ไม่ไม่สมควรแลกนะ ส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราเปิดได้ประมาณนี้แล้วนะครับผม อืม ส่วนนี้ผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหาอะไรมาเปิดอาวุธอีก เอ้ยไม่ใช่ หาอะไรมาเปิดอีกดีไหม ไม่น่าจะมีอะไรเปิดแล้วล่ะนะครับผม เพราะว่าได้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ ในส่วนของอาวุธของ Yelan เนี่ยเราไม่มีนะครับผม งบไม่มี แล้วก็ อ่า น่าจะใช้เป็นธนูสี่ดาวได้นะครับผม ส่วนนี้ก็หอกเนาะ อันนี้ผมซ้ายใช้ก็คือเป็นดราก้อนไฟนะครับผม ส่วนนี้ก็ อ่ะ มาใช้แทนเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องการให้น้อง Hu Tao ใช้อันนี้อยู่แล้วนะครับผม ที่จริงผมว่ามันก็ไม่แตกต่างกันหรอกนะ แต่ว่าเพื่อความเท่และความสวยงามนะ ก็อยากจะได้นั่นแหละ <laughs> นะครับผม แล้วก็แบบอยากให้ให้ได้แบบให้ได้แบบอ่า stack อ่าความแรงคีได้เยอะๆด้วยนะครับผม ก็เลยแบบเออจะใช้เป็นอันนี้ น่าจะดีกว่านะครับผม นะสำหรับ artifact ที่ผมแบบฟาร์มได้นะ <laughs> เออส่วนส่วนของคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมว่าเป็นยังไง อ่านี่คือ ซี หนึ่ง นะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปลดกลุ่มดาวเรียบร้อย อ่ะก็จะใช้ อ่าในส่วนในส่วนของ stamina นะครับผม พลังกายเนี่ยก็จะเออไม่ได้ใช้สิ เออต้องพูดต้องพูดว่ากด skill หนึ่งแล้วจะไม่ได้ใช้ในการชาร์จโจมตีนะครับผม stamina เนาะนี่นะครับผมพลังกาย อันนี้มันยังช้าอยู่นะนี่เห็นไหมอันนี้คือปุ๊บมันจะไม่ช้านะครับผมมันจะแทงได้รัวๆเลย อันนี้ที่เห็นมันลดเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าผมกดแบบอ่าเคน cancel animation นะครับผมนะใครแบบฝึกบ่อยๆก็จะได้จิ้มแทงรัวๆแบบนี้เนาะนะครับผมอ่ะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะในส่วนของน้อง Hu Tao ที่เราแบบเปิดได้นะครับผม ส่วนไอของอื่นๆเนี่ย <coughs> นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาหาอัพหาใช้หาแบบจัดอะไรแบบนอกรอบหลังไมค์ก็แล้วกันนะครับผม อันนี้คือเราได้มานะ Yelan นะครับผมดีมากเลยนี่ ก็เป็นตัวละครที่ดูค่อนข้างที่จะเซ็กซี่ด้วยนะครับผม นะครับผมเนาะแล้วก็น่าจะน่าจะใช้ดีมากเลยแล้วครับผม ก็น่าจะโอเคแล้วนะนี่ น้อง Hu Tao ของเราก็อันนี้เรียบร้อยแล้วแต่น่าเสียดายเนาะน่าจะมี skin นิดหน่อยก็ยังดีเนาะแบบเปลี่ยนชุดอะไรแบบให้มันสวยขึ้นเนาะก็น่าจะดีขึ้นนะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายน้อง Hu Tao